วิดีโอ วิวสวยมากเลยนะคะตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับการฮันนีมูนก่อนคลอด ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ <laughs> โอ้ ลงในบ่อน้ำร้อนดีกว่า <laughs> ชมวิวสวยๆ ชาดา
Ja.
ไฮยา
Hei, hei.
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs>